เทมเพลตข้อความสำเร็จรูปใช้งานง่าย รูปแบบสวยงาม ออกแบบมาเพื่อใช้กับคลิปวิดีโอแนวตั้ง ใช้ได้ทุกแพลตฟอร์ม เหมาะกับทุกคอนเทนต์ มีหลายแบบให้เลือกใช้ ปรับแต่งข้อความได้ ใช้งานสะดวก เพียงแค่โหลดไฟล์โปรเจกต์ติดตั้งบนแอป LumaFusion ใช้งานได้ทันที เพียงแค่เลือกรูปแบบที่ต้องการ เปลี่ยนข้อความ และนำไปใช้งานง่ายๆเท่านี้ และที่สำคัญใช้งานได้ตลอดไม่มีหมดอายุนะครับ มาดูวิธีการใช้งานเทมเพลตข้อความสำเร็จรูปในเวอร์ชันใหม่นี้กันนะครับ สมมติว่ามีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ในอีเมลแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ มันก็จะนำพาทุกคนไปที่แอป Dropbox นะครับ ซึ่งทุกคนจะต้องมีแอป Dropbox นะครับ ดาวน์โหลดติดเครื่องเอาไว้นะครับ เพราะว่าผมทำเทมเพลตข้อความสำเร็จรูปในเวอร์ชันนี้อัพขึ้นไปในแอป Dropbox นะครับ เพราะฉะนั้นการนำไปใช้งานก็ต้องผ่านแอป Dropbox นะครับ เปิดเข้ามาจากลิงก์นะครับ ก็จะพบเทมเพลตข้อความสำเร็จรูปอยู่ในแอป Dropbox แบบนี้นะครับ เป็นไฟล์โปรเจกต์นะครับ ซึ่งวิธีการนำไปใช้งานเนี่ยก็คลิกที่ตัวไฟล์แบบนี้นะครับ จากนั้นมาที่ตรงกลางๆจอตรงนี้นะ มันจะมีเมนู Open อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ทีนี้การนำไปใช้งานเนี่ยอาจจะมีขั้นตอนที่หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าทำเป็นแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ วิธีการนำไปใช้งานก็มาคลิกที่เมนูตรงนี้นะครับ ที่เป็นลูกศรย่อเมนูปิดเปิดเมนูตรงนี้เอาไว้นะครับ คลิกครั้งหนึ่งนะครับ จะมี pop-up เล็กๆ ตรงนี้เด้งขึ้นมา มันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือเราแชร์ไฟล์โปรเจกต์ตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ อีกอันหนึงก็คือเป็นการเซฟไปเก็บไว้ที่แอปไฟล์ของเราก่อนนะครับ ซึ่ง ผมก็จะแนะนำให้เป็นวิธีแรกไปเลยนะครับ ก็คือแชร์ไปใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวไฟล์เนี้ยที่อยู่ในอีเมลเนี่ยนะครับ มันไม่มีหมดอายุนะครับ ก็คือใช้งานได้ตลอดนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้วิธีการแชร์ไปใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆครับ มาคลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ เป็นไอคอนแชร์นะครับ แล้วก็เลือกไอคอนที่เป็นแอป LumaFusion ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยมันจะเด้งมาที่แอป LumaFusion นะครับ แล้วก็ไฟล์โปรเจกต์เนี้ยจะถูกโหลดเข้ามาติดตั้งไว้ที่หน้าโปรเจกต์ของแอป LumaFusion แบบนี้เลยนะครับ เท่ากับว่าเรามีไฟล์โปรเจกต์เทมเพลตข้อความสำเร็จรูปติดตั้งไว้ในแอป LumaFusion เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนจากนี้ไปก็เป็นการนำไปใช้งานนั่นเอง มาดูวิธีการนำไปใช้งานครับ คลิกเข้ามานะครับก็จะพบว่าเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบห้า รูปแบบนะครับ แบ่งเป็นสีเอาไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกสักหนึ่งตัวอย่างไปใช้งาน เอา อันนี้ก็ได้ อันสุดท้ายเลยนะครับ ตัวนี้ในรูปแบบนี้ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม layer ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เพราะมันจะมีข้อความอยู่ สาม บรรทัด วิธีการนำไปใช้งานก็เช่นกันครับ ก็จะมีอยู่หลายขั้นตอนนะ มีอยู่ สองสาม แบบในแบบแรกก็คือเป็นการ Copy ข้อความนะครับ ตัวนี้ Copy แบบนี้นะ ลากคลุม แล้วก็มาที่ Clipboard แล้วก็เลือก Copy แบบนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กลับออกมาที่หน้าโปรเจกต์ครับ เรามาสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ โดยที่มาที่เมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ แต่ก่อนที่จะสร้างโปรเจกต์นะครับกำหนดตรงนี้ให้เป็น เก้าต่อสิบหก ก่อนนะครับ ที่เป็นคลิปแนวตั้ง โอเค แล้วก็คลิกสร้างข้อความขึ้นมาได้เลย อ่ะ คลิกสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาได้เลย แล้วก็วางไฟล์ที่เรา Copy เมื่อสักครู่นี้นะครับ ใส่โปรเจกต์นี้ ก็คือมาคลิกที่คลิปบอร์ดแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก Paste Clip นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ข้อความก็จะถูก Copy มาใช้งานที่โปรเจกต์นี้แล้ว โอเค จากนั้นเราก็แค่เปลี่ยนข้อความนะครับ จากตัวอย่างที่มีเอาไว้เนี่ย ให้เป็นข้อความในแบบที่เราต้องการ สมมติว่าผมจะเปลี่ยนข้อความก็เลือกทีละ layer นะครับ แล้วก็เข้ามาเปลี่ยน จะมี layer ข้อความอยู่ตรงนี้นะ นี่ วิธีการเปลี่ยนก็แค่ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความ สมมติว่าเปลี่ยนแล้วเราอยากจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ก็สามารถเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้ด้วยนะ แต่อันนี้ผมก็จะใช้ฟอนต์ที่ผมทำเป็นตัวอย่างเอาไว้เลย นั่นก็คือฟอนต์ที่มีชื่อว่า Line C Sand เนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเลือกใช้แบบเดียวกันก็ได้นะ หรือว่าจะใช้ฟอนต์ในแบบของตัวเองก็ได้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ นี่ผมเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ทีละ layer ก่อนใช้งานนี่นะครับ แล้วก็ในการปรับขยับตำแหน่งของตัวฟอนต์หรือขนาดหรือการขยับตำแหน่งเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าขยับได้นิดๆหน่อยๆนะครับ อย่าให้มันเพี้ยนไปจากเดิมมากนัก เพราะว่ามันจะไปกระทบกับ keyframe ที่กำหนดเอาไว้นะครับ keyframe เนี่ยผมกำหนดในแบบที่ล็อกขนาดของข้อความเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเปลี่ยนขนาดมากเกินไป หรือว่าย้ายตำแหน่งมากเกินไปเนี่ย การแสดงผลมันจะไม่ตรงนะครับ สมมติว่าผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ก็จะได้เทมเพลตข้อความในแบบของตัวเองนะครับ จากนั้นก็ Export ครับ มาที่ Export แล้วก็เลือก Movie นะครับ เลือก Photo ก่อนที่จะ Export อีกนิดนึงครับ มาตรงนี้นะครับ Video Codec ครับ ให้เปลี่ยนเป็น เอช อี วี ซี with Transparency นะครับ นั่นก็คือการเซฟออกไปเป็นข้อความที่มีพื้นหลังโปร่งใสนั่นเองนะครับ แล้วก็ Export อีกทีหนึ่งครับ ไฟล์นี้ก็จะถูก Export ไปเก็บไว้ที่คลังรูปภาพนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราก็ค้างเอาไว้แบบนี้นะครับ เรากลับออกไปที่โปรเจกต์ที่เราต้องการจะเอาข้อความไปใช้งานนั่นเองนะครับ มาที่โปรเจกต์ อ่า อันนี้ตัวอย่างที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ วิธีการนำข้อความเมื่อสักครู่นี้มาใช้งานก็คือไปที่คลังรูปภาพครับ แล้วก็ไปนำไฟล์ข้อความที่เรา Export เมื่อสักครู่นี้ ลากลงมาวางซ้อนกับคลิปวิดีโอด้านบนแบบนี้ได้เลยครับ เท่านี้เราก็จะได้เทมเพลตข้อความที่เรากำหนดเองเรียบร้อยแล้ว วิธีนี้นะครับมันจะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าสมมติว่าตำแหน่งข้อความเนี่ยมันไม่ตรงกับจุดที่เราอยากจะวาง เราก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับ ย่อขยายหรือว่าย้ายตำแหน่งของข้อความได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย มาที่เมนู Frame and Fit นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการจับนะครับ ย่อขยาย เปลี่ยนตำแหน่งได้หมดเลยนะครับเนี่ยครับ เผื่อว่าตำแหน่งเราอยากจะวางในจุดที่ผมไม่ได้เซตเอาไว้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าจะรีเซ็ตก็ดับเบิลคลิกมันก็จะกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่ผมเซตเอาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้นะครับจะเป็นวิธีการ Copy Template ข้อความมาใช้งานในแบบที่หนึ่ง ก็อาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าทำได้แล้วก็อย่างที่บอกก็คือจะทำเป็นเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร โอเค นี่ก็เป็นวิธีแรกนะครับ ทีนี้มาดูวิธีที่สองนะครับ ก็คือเราจะกลับไปที่เทมเพลตข้อความที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เหมือนเดิม เราก็เลือกเทมเพลตข้อความที่เราต้องการจะเอาไปใช้งานนะครับ ผมยังเลือกเป็นแบบเดิมอยู่นะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ก็คือวิธีนี้เราจะทำไม่เหมือนกับวิธีเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเราจะ Copy ครับ Copy เหมือนกันนะ ชอบรูปแบบนี้เรา Copy ไปใช้งาน เลือกคลิปบอร์ดเลือก Copy แล้วก็รอบนี้เราไปที่ตัวคลิปวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็วางตรงจุดที่เราต้องการนำไปใช้งาน แบบนี้นะครับ จะแตกต่างกับวิธีที่หนึ่งก็ตรงที่ว่าวิธีนี้ง่าย Copy แล้วก็มาวางแล้วก็เปลี่ยนข้อความในแบบที่เราต้องการได้เลย แต่เราจะไม่สามารถที่จะขยับย้ายตำแหน่งหรือเปลี่ยนขนาดของข้อความได้ง่ายเหมือนกับวิธีแรก อันนี้วิธีแรกเราก็แค่มาที่เมนู Frame and Fit แล้วเราก็จับย้ายเลย มันจะเป็น เอ่อ เป็น เป็นทั้งก้อนแบบนี้ถูกไหมครับ เราก็จะย้ายง่ายแล้วก็ย่อได้อะไรแบบนี้ แต่พอมาวิธีที่สองเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปแล้วย้ายข้อความได้ง่ายเหมือนวิธีแรก เพราะว่านี่ครับมันติด keyframe ที่ผมทำเอาไว้ในแต่ละ layer นะครับ มันไม่ได้เป็นก้อนเดียวเหมือนกับวิธีที่หนึ่งแบบนี้นะครับ นี่ที่มันจะเป็นก้อนเดียวแบบนี้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นไฟล์ที่ถูก Export ออกมาหลังจากที่เราไปแก้ไขในอีกโปรเจกต์หนึ่ง พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ วิธีนี้ก็จะง่ายในกรณีที่ว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนตำแหน่งหรือปรับขนาดข้อความไปจากเดิมที่ผมกำหนดเอาไว้นะครับ เลือกใช้ดูว่าชอบวิธีไหนนะครับ โอเค แล้วนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเทมเพลตข้อความสำเร็จรูปในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ง่ายต่อการใช้งานของเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานตรงไหนเนี่ยนะครับ ก็ทักผมมาได้เสมอนะครับ